จับน้องมั่งสิน้องเมื่อยแล้ว
ทำไมในกลัวผึ้งต่อย
จับกล้อง
เอ็งจะกลัวทำไม
จับกล้อง
เขาก็กลัวไง
จับแต่กล้องมันไม่ต่อยอะไรเราวิ่งทางกล้องก็ได้น้องเมื่อยมึงแล้วช่วยน้องดิ ก็ด้วยนะอยู่โอ้ยก็ดู
สวัสดีครับแม่บอโอนทุกคนทุกท่านครับงั้นน้องมายุขมุมบัดนี้ เสบียงที่น้องมายุขมุม <laughs> มายุขมุมกรอยปฏิบัติแม่บอโอนนี่ขมุมมุกมืดเกิดอย่างหน้าที น้องร่างไงได้มือตัว นี่ขมุมนกข้างในบัด แต่เนี่ยมายุบัดไงนี่ลูกศิษย์ ปีเดียเนาะ กำลังรถตามมาวันได้น้องมาซีขมุมหรือน้องมาซีโอ้ยเต้จะมือ นี่ขมุมนกแต่บัด
กลัวหนัง
อ่ะดีไว้ มันนี่ถ่ายหน่อยดีไว้
ไม่ไม่กล้า
อามก็ได้อามถ่ายหน่อยตรงนี้แหละ
คนนั้นหนีแล้ว แล้วก็หนักล่ะ
มานี่
น่ากลัวว่ะเป็นมันล่าจับให้หน่อยวะ
มานี่
กูกลัวเหรอ
ระวังจะมาต่อยเด้อ
กลัว
ไอ้อามอยู่ไกลๆ
เราจะดูแล้ว ก็ไม่หนีไปถึงนั่นหรอกมั้ง หนีไปนั่นได้มั้ง ว้าวว้าว
บินแล้ว บินยังอ่ะ
เอาไปถ่ายรูปไปตา
ไม่รู้
มาถ่ายเอง
ไปเดี๋ยวมันกดหาเราถ่ายแล้ว
ไม่เห็นมันเห็นแต่กอไปจำลาหนึ่ง
ไปทำไมเองไม่ไป ถ่ายให้เด็กเห็นผึ้งเลยนะอาม เอาไว้จับเอง
แล้วพึ่งสดๆน่ากินน่ากิน
เอาไว้เอาจับสิ
นิ้วอย่าบังดี
เอ็งจับเอ็งจู้เอ็งจับสิ ไป
ตอนนี้มันมาควันแล้วตอนนี้มันมาควันแล้ว
มันจะ ตายเหรอ
มันบินออกมาแล้วยาย
มันเมามัน
มันมาควัน
พึ่งเตะ
ยายมันบินออกมาแล้วยาย
อันนู้นเวียพดนะ
มันบินออกมายาย
ไอ้คนนี้ได้เกิด
ไม่กลัว
ระวังมาต่อยจริงด้วยเอง
พูดมากว่ะ
ไม่หนีไปหายายดิ
แน่นะ แต่เยอะ
มา
กว่าน้ำขูดมาเลย
นุ่มเตะตีไหนเยอะนุ่มเตะตี แต่ตีเยอะโอ้ยเลย
Kita saya mau berpekan dengan buat lagi dulu.
อันนี้กลัวจริงนะนี่
มีแต่โอนนั่นนุ่งปัญญาพวก รู้เลย
น้ำออกน้ำกูอยากไปหายายแล้ว
จับเลย
โอ้เขาเมื่อยแล้วเนี่ยเมื่อยมือแม่
เอาไว้ช่วยจับน้องมั่งสิน้องเมื่อยแล้ว
ทำไมในกลัวผึ้งต่อย
จับกล้อง
เอ็งจะกลัวทำไม
จับกล้อง
เขาก็กลัวไง
จับแต่กล้องมันไม่ต่อยอะไรเราวิ่งทางกล้องก็ได้น้องเมื่อยมึงแล้วช่วยน้องดิ
ไม่ไปแล้วนาย
เขาอักเกียด
เตรียมพึ่งเตรียมพึ่ง
หนึ่งสองเจ็ด
โอ้โห
ได้แล้วได้แล้วตีอันนู้นมันเจอมุดบ้านุมุดเลย ขัดมันกรอยนี่ได้
ตัดแล้ว
ตี ตีมุดตีไหนเราโอ้ถอยดิอื่น คือปนักมันมุดหรือว่าปนักมุดก็เกระ เออ
โอ้
ไว้มาไว้ ไม่จะพึ่งมาไปทางนู้น
ไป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  เร็วๆไปจุฬา
ไปก่อน เดี๋ยวไปนึง ค่อยตามมาตามหลัง
ตามมาตามมา ตามมาเออเจ็บเจียไว้มา
นี่มันรวมตรงนี้เลยเด้อกูโดนต่อยไปตายอ่ะ
ยายยายครับยายครับ ลัดไปทางนี้ก็ได้ว่าไม่โง่หรอกเว้ย
งานพลาสติกนั่น อะไร
ไหน
ลัดมาทางนี้ก็ได้นะไม่โง่
นี่ไง ดอกมันเลย เห็นไหม
ไปทางนู้นเลยมาตรงเดิมไม่เป็นไรหรอกมา
อะไร
ขาบวมตาย
เอ๊ะ ไม่ตายหรอก
อาจารย์หน่อยเป็นไรใหญ่
ต่อรุเตนเลยแต่มารุเต
เดี๋ยวมาไปมามา
เดี๋ยว
มามามา
อาจารย์แกเพิ่งต่อยเหรอ
ติจูติจู อยู่ไอ้กอด้วยนะอยู่ไอ้กอเออดูดูดู
เกือบ
นิดเดียว โอ้
เกือบ สนุกไหมล่ะ
เคลียร์
ขยับจนร่วงเลย
ขยาวละเคลียร์
ไม่ไหวเนาะ
ตายขยาวจะตกเลย โอ้ มีเวียตุ้มเน่าเนี่ยอะไรไว้ไว้ไว้ ปัดปัด
ตอนแรก ไอ้ตอนแรกพึ่งมันนะเกาะตูดนะด้วยแล้วนะก็ปัดออก
เหรอ
โอ้ตาย
เหมือนนายจะพึ่งต่อยเลย
เจ็บมือ รอ หิวอ่ะ ดูแล้วหิวอ่ะ
เออหิว
วิ่งวิ่งวิ่ง
กินไม้มันเด้อ กินไม้มันเด้อกินไม้ทำไม
มันฉากตรเจนกับฉาก
อ๋อมันกินได้ตอน
เงบเอ้ยตุเงียบ มันน่าให้อะไร
อย่ารางเลย
นายขอนะขอนะ
นายระวังมันอยู่ในมือนะหนูเห็นไหมหนูทิ่มตาเองนี่นะมุย
อ่ะ
โอ้ยตาฉากตรเจนด้วย
มีไหม
จ้าฉากเตรนี่
ไม่เห็นพึ่งเหรอ
จ้า ตึกวิหันฉากเตร
น่ากินแปลกๆ
มันไม่พึ่งเหรอ
โน่ลบเนี่ย เมียนตีเอาไว้
เฮ้ยพึ่งอยู่ในนี้มีตัวหนึ่งด้วยนะ
ฉากเลยเอาตาฉากเตรเจนก็ได้นี่
พึ่งในนี้มีตัวหนึ่งเหรอ
เออมีตัวหนึ่ง
ไม่มีจับแล้วโยนทิ้งเลย
อะไรปะ ขมุด
ไอ้กี่จับพึ่งอะไร
กระบาลกินมีอะไร
มาน่ากินให้ดู
เอ
โอ้มีอยู่ตัวหนึ่งนี่
๊
จับมาจับมา เข้ามานะ
มันตายยัง
ลูกมัน
จ้า
นะนะนะ
นี่ไง
กี่มือคือมึงซัน
มันตายยัง
ปลาไปเลย
ยัง
อะไรอ่ะ
มันเป็นอะไรตาย
มา
อะไรเนี่ย
อุปติกมือชื่อแล้ว
เออคือทันตีเออ
ปติกตรงไหน
กินได้ไหมกินได้ไหม
กินได้สักกินอ่ะ ปติกจึงมันนี่
จืดเลย
ก็หอมเลย <laughs> ชื่อละมือใครจำชื่อมือชื่ออะไร แต่ปกติปาติกมันใช้ชื่อแต่อันนี้ชื่อละมือ
มีตึกกันมาต้าเมียนกรีบเงิน
โอ้ ไม่อร่อยเลยโคตรจืดเลย
ก็เดือนนี้เนาะ
เจอต่อยตรงไหน
น้ำผึ้งเดือน7เดือน 8 นี่ไง
เจอต่อยตรงไหน ว้า ติ๊ก
แดงเลย
ติ๊กแดงตุ๊ก ติ๊กแดงตุ๊กเลย เคยเลือก
ขอมยรับมันโอเคงั้นจับคลิปไว้มันแกมุมกับมาซีมือ
เมียนตึกแต่
ยายนอนคัน
อยู่ตะดองทนำ
กรีบเงิน
อายำลาดนอนคัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จิกดามลวกจิกดามลวกจิกดามลวกลวกลวกกระดามจิกดามลวกจิกดามลวกจิกดามลวกลวกลวกกระดามจิกดามลวกจิกดามลวกเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย